กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมผ่านช่องทาง YouTube กันด้วย วันนี้ ผมจะพามาแนะนำเกี่ยวกับเด็กดื้อทั้ง 4 นะครับ แล้วก็ บอสใหญ่ของ Street Fight นั่นเอง และทีนี้ ผมจะมาแนะนำในส่วนของการต่อสู้แล้วก็วิธีการได้รับGorilla Arms นะครับ ก็เดี๋ยวภายในคลิปจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันเลยดีกว่านะครับ กับ quest ที่ชื่อว่า ไล่กระทืบเด็กดื้อ
Yeah, see you.
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการตามหาหมัดกอริลลาก่อนละกัน หรือหมัดตัวนี้นะครับ แขนกอริลลา เงื่อนไขการที่จะได้มานะครับ ก็อย่างแรกเลย 1 คุณเล่นจบในเรื่องแล้ว 1 รอบ 2 ซื้อจาก Ripper Doc แล้วทีนี้ผมขอข้ามเรื่องการเล่นจบไปแล้วกัน เพราะว่าผมเล่นจบไปแล้ว มันก็เลยได้ฟรีมา แล้วก็ สามารถหาซื้อได้ไหน หาซื้อได้ที่นี่เลยครับ ร้านนี้เลยครับ Ripper Doc ร้านนี้ จะอยู่บริเวณของCity Center นะครับ City Center ด้านซ้ายของบน ด้านซ้ายเมืองเลยนะครับ สามารถ fast travel มาแล้วก็เดินมาถึงได้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีขายไหม แต่จากปกตินะครับ ถ้าเรามีแล้วนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเป็นของฟรีไปอะไรประมาณนี้ไม่มีขายนะ โอเคครับ เรามาดูในโหมด cyberware แล้วกันนะครับ จริงๆ ร้านนี้นะครับ จะมีขายนะครับ จะมีขายแขนกอริลลานะครับ ในราคา 100,450 นะ ประมาณนั้น มันจะมีขายแน่นอนครับอันนี้ confirm และทีนี้คือผมเล่นจบมาแล้วไง มันก็เลยแบบไม่มีขาย ก็ตามยถากรรมครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเตรียมความพร้อมได้สักนิดหนึ่งนะครับ ผมขอพูดในส่วนของก่อนที่เราจะไป fight พวก เด็กดื้อนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ต้องเตรียมมาเลยนะคือ mod ถามว่าทำไมต้องเตรียม mod นะครับ เพราะว่าเวลาเราสู้มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ผมจะใส่ สนับมือ Animal นะครับ ถ้าตีสำเร็จอย่างน้อยเลือดก็ต้องตกแล้วล่ะครับ ส่วนไอ้สองอันนี้เป็นพวกชาร์จนี้ แล้วแต่นะครับจะใส่อะไรก็ได้ แต่ผมอยากใส่สีทองเฉยๆไม่มีอะไรครับ <laughs> จะใส่เป็น สีอื่นก็ได้นะครับ แต่ในที่ผมใส่สนับไปแล้วไง มันก็เลยไม่ให้ใส่แล้วนะครับ อันนี้ สนับ Animal อย่างน้อยตีก็เลือดออกนะครับ สมควรที่จะมี โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่ Street Fight เลยแล้วกัน ผู้สู้กับเราเด็กดื้อทั้ง 4 คนแล้วไปต่อกันที่ final สังเวียน ไปกันเลยครับ โอเคครับ เราก็มาอยู่กับสถานที่แรกนะครับ กับ quest เด็กดื้อของ Kabuki
Here for a fight.
อยู่ในย่านของวัดสัน นั่นเอง
Which one of you's my guy?
จะเป็นสองพี่น้องนะครับ
Wasn't expecting a tag team,
ที่ชื่อว่าเชอร์ตัน
but whatever, I guess.
So, who do I got first?
วิธีการเอาชนะ2 คนนี้ก็
No, you don't get it.
ง่ายๆครับ
That body and this one.
จัดการเฉพาะรายตัวไปก่อน แล้วก็ค่อยไปจัดการอีกตัวมันจะง่ายกว่า
So, what?
I used to be twins,
ที่จะต้องต่อสู้พร้อม
as you could probably guess.
กัน2 ตัวนะครับ และ ทีนี้ถ้าใครเล่นโหมด
Show me what you got.
ยากสุด ผมบอกเลยว่า2หมัดก็ร่วงเหมือนกัน ในทีนี้ผมยอมปรับมาเป็นปกติก่อนเพราะว่า คลิปนี้มันเป็นคลิปตัดตั้งแต่เริ่มเลยนะ ผมขี้เกียจเข้าไปย้อนละก็เลยเอาคลิปนี้มานะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ เรามาต่อกันในตัวที่2กันดีกว่านะครับ
A Rasta bitch? You blind motherfucker.
หมอนี่ที่ชื่อว่าบัคนะฮะ
I got a fight here.
เป็นทหารผ่าน ศึก
You buck.
In the flesh.
ก็สำหรับใครที่อยากจะ
Looking at you's making my wallet.
สะสมปืน sniper นะครับ
Yo, I'm putting all I got to hold.
ให้วางเดิมพัน ในส่วนของการแลก sniper มานะครับ
I don't know.
อย่า เดิมพันธรรมดา
I'll raise you instead.
แต่ถ้าใครไม่อยากได้ปืน
Told you already.
ก็สามารถลงเดิม พันธรรมดาก็ได้ครับ
Laying out all I got.
I toss in the sniper. I mean, that is,
ก็หลังจากที่คุยไปสักพักเลยนะ
unless you're scared.
ครับ
Of you? I don't give a fuck about you.
ก็เดี๋ยว เราไปเริ่มต่อสู้กันเลยดีกว่า
Done. Rifles on the table.
ข้อควรระวังหมอนี่นะ ครับ
Follow me.
หมัดมือเท้ามันแรงมากเลย ก็แนะนำให้ ระวังกันให้ดี
You ready? Not too scared, are you, Buttercup?
แต่ตรงนี้มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ
I look forward to it.
ถ้าเราชาร์จหมัด
That.
และต่อย มันบ่อยๆเนี่ย
You like getting your ass beat.
คือ อีกฝ่ายแทบจะโต้ตอบกลับมาไม่ได้เลย ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกัน ดูอย่างได้ในคลิปเลยก็ได้นะครับ ก็หลังจากที่จัดการเขาได้นะครับ อีกฝ่ายจะไม่ยอมแพ้นะ จะเอาพวก
Hand over the rifle.
ทหารผ่านศึกมาลุมฆ่าเราให้เราจัดการเขาให้หมดเลย แล้วเราก็จะได้ปืน sniper มา ใช้นะครับ คนต่อมานะครับ
About
หล่อนจะอยู่บริเวณของซานโตโดมิงโกนะครับ หล่อนจะชื่อว่าไลโนเป็นนักชก
Well, watch yourself.
ในยิมนะ ครับ
They don't like strangers here. One wrong look and you're crawling through the gutter on busted.
แล้วทีนี้หล่อนเป็นชาวแก๊งของ Animal เพราะฉะนั้น ความถึกความทนนี่ต้องยกให้หล่อนจริงนะครับ โคตรถึกเลยในบรรดาที่ผมชกมานะ
Thanks.
All right then. Shall we?
Let's get to it.
Good luck! You'll need it.
ส่วนวิธีการชกนะครับ ก็ให้ชกแบบ ชาร์จชกชาร์จชกนะครับ เพราะว่า หล่อนเนี่ยแบบบางที จะกันไม่ค่อยอยู่นะส่วนใหญ่นะ ส่วนสไตล์การชกก็จะมี3จังหวะนะครับของหล่อนนะ ถ้าจับจังหวะได้ก็จะง่ายมากเลยครับ ก็หลังจากที่ล้มหล่อนได้ใช่ไหมครับ หล่อนก็จะโวยวายไปเรื่อยนะ <laughs> แต่จะไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนต่อไปกันดีกว่าครับ
I need a lot of scratch. I'm putting my ride on the line.
นัก ชกคนต่อมานะครับ จะชื่อว่าเอลซี
Either you match me in cash, or you can forget about the fight.
ซ่านะครับ จะอยู่ทางตอนล่างของเฮวูด ซึ่งในที่นี้เราสามารถลงพนันแล้วก็เอารถ
Okay, I'll match Good?
All good.
เข้ามาได้นะครับ
Let's go.
ถ้าชกชนะนะ ถ้าชกชนะก็ได้รถเข้ามาเลย
No pulling any mono wires or mantis blades out of your ass.
ส่วน ตัวนี้
Right.
วิธีการชกก็ ถามว่า ง่ายกว่าตัว
I asked because the last guy I fought tried to surprise me with long spurs.
ก่อนๆเยอะเลยครับคนนี้ มันจับจังหวะชัดเจน ได้ง่ายๆเลยครับ แต่แค่เพียงว่าระวังเขาชกสวนกลับมาเท่านั้น
Yep. Ready to rumble.
Careful now. I don't fuck around.
ก็หลังจากที่เราล้มเขาได้ใช่ไหมครับ มิคาเอลาก็จะบอกให้เราหยุดนะครับ อย่าซ้ำเติมเขานะครับ อันนี้คือพ่อลูกอ่อนนะ คราวนี้หลังจากที่เราชกเสร็จใช่ไหมครับ เราก็มารับเดิมพันของเรานะครับ ก็คือรถสีทอง บอกเลยว่าเปิดประทุนด้วยนะครับ เท่มากสำหรับวันนี้ผมโคตรชอบเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนต่อไปดีกว่า
You know, sometimes think they could do a little more.
โอเคครับ เราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายนะครับ หรือสังเวียนสุดท้ายของเรานั่นเอง โดยสังเวียนนี้นะครับ จะอยู่ที่แปซิฟิก้านะครับ หรือก็คือห้างสรรพสินค้านั่นเอง คราวนี้หลังจากที่เรา ยืนรออยู่หน้าห้างใช่ไหมครับ ก็จะมีหญิงสาวนะครับ เรียกเราเข้ามาข้างในห้าง แล้วก็คราวนี้ให้เรามาคุยกับโค้ชเฟดนะครับ โค้ชเฟดเจรจากับเราว่าจะยอมแพ้แล้วรับเงินที่มากขึ้น หรือว่าจะชนะที่แล้วรับเงินที่ได้น้อย อันนี้แล้วแต่มุมมองคนเลือกเลยนะครับ แต่ที่นี้นะครับก็จะมีวิกเตอร์นะครับมาร่วมเชียร์เราด้วยนะ
Everybody on the street's buzzing.
ก็หลังจากเริ่มชกนะครับ หมอนี่มีท่าที่ต้องระวังคือท่านี้ครับท่าพุ่งมาแล้วต่อยนะครับท่านี้คือ ต่อยที่เรานี่เลือดหายไปเกือบหมดเลยนะครับ แนะนำว่าระวังให้ดีหรือไม่ก็สวนได้นะครับ ส่วนเทคนิคการต่อยก็ง้างหมัดแล้วก็ต่อยก็ได้ครับหรือว่าจังหวะที่การ์ดเขาร่วงเนี่ยหรือการ์ดเขาตั้งเนี่ยให้เราผลักแล้วเราก็ต่อยต่อนะครับอันนี้ก็ จะเป็นการล้มเขาที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ แทบไม่จำเป็นต้องหลบเลย ก็หลังจากที่ล้มเขาได้ใช่ไหมครับ เราจะรู้สึกสะใจแปลกๆนะครับเพราะว่า กว่าจะล้มมันได้ดีก็ล่อมาหลายยกเหมือนกันนะสำหรับผมเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็เก็บประวัติของไนท์ซิตี้ก็จะมีชื่อเรานะครับเป็นนักมวยที่ค่อนข้างเก่ง
You'd be wise to.
ที่สุดนะครับเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
Don't think you could take another beating.
ติดตำเนียบไปแล้ว
This ain't over between us.
ก็เป็นไงกันบ้างครับ กับข้อมูลของนักชกทั้ง4แล้วก็ Final Boss ผมก็หวังว่านะครับข้อมูลเกี่ยวกับ
See you around then. I suggest you train in the meantime.
Gorilla Arms นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแล้วกัน แล้วก็ข้อมูลของเหล่านักชกทั้ง4คนนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับไงก็ขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ